เดี๋ยว จะไหน
ครับกสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี
มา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 
มื้อนี้กินต้มไก่ครับ
กินต้มไก่กินต้มไก่ เกียดเมนูกับมี ทอดเกียดเมนู
เขียนน้อยครับ
เออเสียบ
เจ้าพริกดิบพี่น้อง
งาม ต้มไก่
ต้มไก่ตัวบางไงครับ
ก็อยากบังกับเมีย
ข้าวเหนียว เชิญครับเชิญ
ก็ที่ใดผู้อยู่ไกลบ่ได้อยู่ไกลเนาะกินน้ำกันว่า
สามคนสามถ้วย
บ่ได้ญาติกันเนี่ย
มันฮ้อนครับ
เดี๋ยวหลาย
เดี๋ยวเห็นไหม
จ่าน้ำจากบวกบ่ จ่าน้ำจากบวกบ่
บรรยากาศดีครับพี่น้อง
เขาเที่ยงเขาเที่ยง
เอาเที่ยงอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮอยู่หน้า
อืม
ขุนศึกครับขุนศึก
อืมอาการปวดโป่ง
เอา
ปวดโล่งดี บรรยากาศแจ่ม
อืม นี่ครับ
ทนทน จังได้กิน
พร้อมพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่ตรงไฮตรงหน้าครับ
อยากสนุกน้ำกันปีใหม่มาเลยเด้อ
อย่างว่าอย่างค่อย
อ่า
อยู่ตรงอยู่ทาครับ วันนี้มากินของน้ำกัน เอฟ ซี
พอพยาบาลเพื่อนกินของปลา
เป็นต้มไก่ครับ มาเลยพี่น้อง ใส่ยังอยู่บ้านไปขุน
ไปแล้วไปตลาดแล้วไปก็บอกส่ง
โอ้
ไปเบิ่งรถนี่เนาะ
เบิ้งรถ
รถพี่รับนะ
เอา
รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เอาไปยังซื้อซื้อไหมอ่ะ
อืม
หัวใจเบิดงวดอ่ะนะ
อันนี้มันสองพันหนึ่งไปเบิ้งหนึ่ง
โอ้รถอยู่ร้านพอดี
อืม
ตับครับพี่น้อง โอ้กดไหลย้อนแสบบ่งวก
ถ่ายลำยานตัว
ดูเนี่ยเคยเป็นปะ
ถ่าย เป็ด
แสบบ่งวกไล่ขึ้นมาเป็น
บ่ฮอดข้อ
เอาข้อแน่นขึ้นน่ะ
บางเทื่อ
เฮ็ดจังได๋บ่เนี่ย
บางเทื่อนี่ห้วย กดดินท้องกับพวกขาเนี่ย เหยียบนั้นร้อนลงเด้อ
ไล่เรื่อยๆ
อืม บางเทื่อคือเฮาสิอันนั้นนี่ดิ มันไหลแสบโอ้เป็นแบบนั้นนี่ดิ อ้าวตอนรถขึ้นจากจมเลยนะ ตอนรถขึ้นจากจมเลยนะ
รถผู้ใด
รถไถ
เงินคนเดียวไปเก็บ หัวไก่ตัวเดียวมันก็หลายตับเดี๋ยว
นี่รถรถ
พอสองตับเลยพี่น้อง มันนี้บรรยากาศดีครับ ก็เลยพากันจับไก่ต้ม สู้กันกินกินข้าวปลาครับ
บรรยากาศดี ปลาแซ่บ
สุดยอดแล้วครับ
ทอดเขียดทอดปลาก็มี
คือมือขุนศึก มักจ้อยผู้ลก เห็นปะ
เป็นพวกปู เป็นพวกปู
จ้อยประยุทธ์ครับ ลูกน้องประยุทธ์ พระพัดยึดอำนาจมาบ่สั่งศาสตร์นี่ยังครับ กินอย่างเดียวภาษีพี่น้อง
อย่างเดียวเนี่ย
อืม ก็ตรวจสอบไปนาฬิกาบ่มาผิดว่ามือไม่รู้ นาฬิกาบ่ใส่ครับนาฬิกาเสียแล้วประวิตร
ใช่ออกมาเผียเจ้าทุ่งเหมือนนอนเผีย
ว่านฝนตกลมหนาว มาบ่อย ก็เลยพากันต้มไก่
เออ ว่ามันตกมันแนวไหนเนี่ย
นี่ครับ
ไม่ได้
เจ้าของหน้าครับนี่เจ้าของหน้าไปไทยครับ
โอ้ยมันก็น่ะพอ
มาเด้อไปได้กินต้มไก่น้ำเชิญแสบทุกคนครับ
มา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  มามาผมเลย
ต้มไก่หมอบักไง กินได้หลายคนแสบ ต้มไส้น้ำบ่อาบไปแล้ว
อืม
ไปใส่บัว คุณแผน
ไม่ใช่มามา
โอ้ยน้ำแล้วว่าดีนี่นะ
น้อง
ไปงานกันเลยเมื่อ
เอาอะไรพี่น้อง มันฮ้อน
มีเขียดได้นี่เขียด เมนูเขียดได้เส้น
ปลาแห้งก็มีครับว่ามันมีต้มไก่ปลาแห้งก็มี
ทอดปลาแบบ บ้านพี่อยากกินปลามาเลยเลย
เขียดครับเขียด เขียดตัวน้อยๆมันบ่ใช่ไทยเนี่ยขามันครับโอ้สุดยอดกรอบ อืม
อร่อยอยากกินอ่ะ
อืมแซ่บแซ่บ ตำแจ่วพริกดิบไม่เขียว
เจ้าพี่ยิ้มเลยอ่ะผมสั่งเอาไหม
เยี่ยมมานะ นั่นแหละคนได้หลายโบกหลาย หลายโบกหลายแก่ข้าวแก่ไปแก่มา
ใส่มันพอพวกนี้เนี่ย
เยี่ยมซ้ำอืม
มาทานเลยเลย
งานงานเด้อ มันคือบ่มันเหรอจอยไก่
เยอะ
บัวน้ำมันหมูใจเว้ย
น้ำท่วมมันไหลนะ
อ๋อง่ายง่ายง่ายเห็นแล้ว
ไม่ตัวงาม
ทั้งกำเนาะ
พริกน้ำยังเป็นตามีผีแท้เป็นตาเป็นโรคไตแท้
จิ้มน้ำข่อยเนี่ยทั้งกำ เฮ้ย
น้ำผมก็มาอยู่ฝั่งไทยไหมจ้ะ
กินกระลับกินกินกิน กินดิม
นี่เดินครับเดินพี่น้อง อืม
เนี่ยบวงกับมีเพื่อสวด
กินแข้งเบาเท่าครับ
เบ้าเท่า
กินแข้งเบาเท่า เอาวิดีโอเขาเหรียญบ่นั่น ฮะ ห้องน้ำ
น้ำไม่ถังหัวน้ำกิน ถัง
เดินครับ อืม เอาเนี้ยท่าน ครับ จำเจ้าครับ มีเดินใกล้ครับ อืม กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องไม่เสียหายแนวดีๆไหมลงให้เบิ้ง กดติดตามให้ผมนะผมก็ได้ยี่สิบคนหนึ่ง เดี๋ยวเลี้ยงเนี่ยนะเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยง เฮ้ยเฮ้ยเลี้ยงไอ้เพี้ยเพี้ย ไอ้เพี้ย
เอาเพี้ยเพี้ยเลี้ยงเพี้ย อ๋อลูกทำมาเดินเนาะ
ทำเนาะ ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวดูดู
บ่แมน
มามา บ่แมน
ไม่ใช่หรอ มามามา
มากินต้มไก่วะ
ผู้คนมาไกลครับ
กินต้มไก่เอ้ย
มามาต้มไก่ตัวบักไก่มาเนี่ยมาเนี่ย
เนี่ยแกก็มีมา
ยังไงอ่ะ
โอ้ คนก็เอาตัวเดียวมาเป็นกับ
ยัง
เรียกว่ามากินเป็นเทศไหม
ฮะ
เป็นเทศจะว่าตัวพ่อยังฟันคือยังอีกไหม
เอาไปขายให้มันไงยังล่ะ
โอ้ยเห็นเขาใจจริงหมากัดมูนี่เนาะ
คนเรามาขายถึงขึ้นไปกัดหมาหมาไปกัดหมาไปกัดเป็ดเพื่อน
เป็นเนี่ยจริงมั้ง
มาขายซอยเรา
ปะ กัดหลายปะ
โอ้ยจวดสิเบิดกว่าไปเลยเนาะ
เธอเป็ดเทียดเป็ดกาบอ่ะ
เป็ดเทศเป็นกับ
เขาไปกัดในคลองนะ
เออ
ปลาหมาพวกนี้มันจับบ่ล่ะ
จับ
ปลามันเจ้าของมันบ่แปลให้บ่เตี่ย
ทุกคนว่าบ่บ่ยังเอาตูเนาะ
โอ้ย
พวกแปะแปะให้แล้วเนาะแปะเบิดกวกเนาะ
ผมว่านั่นไปตวงมันจะมากินต้มไก่กันน่ะ
เอาว่างละมากินก่อน
ตวงกับต้มไก่
ร้อยห้าสิบไปขายซอยเราเดี๋ยวลูกคนมาเรียบร้อยล้นเรียบร้อยมันคือยังนี่แม่พูดล่ะ
มา
โอ้
พี่น้อง
มา
บ่ได้จะได้เป็ดลกแล้วร้อยห้าสิบคนนะครับ
อืม
ถักมาเด้อ เอามาตั้งคุณไปนั่งคุณ นั่งคุณนั่งเมืองธนากรไปให้เพิ่นกินข้าวโซ่เพิ่นนั่นน่ะ ไปพูดไปนั่งคุณเรื่องแน่แก
มันสู้บ่ได้ล่ะ โอ้มีสู้มีลูกเพชรนี่จ้ะน่ะ
นั่งคุณนั่งคุณ
ป้าโธ่
กินข้าวกัน
ก็จะบ่ได้นายกอีก
ได้แล้วได้ตอนเราสิจับ
เจ้าเดี๋ยวไปได้รถเถอะนายก
แน่แก ปลามันเดี๋ยวจากตัวปะล่ะ
ว่าเรา ขายหมดแล้ว
บ่อ่าหมูหมูมันเป็นเป็นไหมมันกัดเบิด
เปลี่ยนเป็นกันยังอยู่กัดกัดเบิดนั่นโอ้ยบ่ยังดอก หลายปวดพอไง
เนี่ย กินกินต้มไปนั่นแน่แก
เดี๋ยว
นำ เดี๋ยวไปขายให้เราอยู่
โอ้
เราว่า
เพียเทียด
เอาคนท้อง
แผลเบิดคอกเลยเราบ่ได้นอนเป่าเนาะเราว่า
มีเท่านั้น ไอ้ไม้ไปตัวนึงเพียเทียดนั่นน่ะ คนลวกกันเอาพอใจซะดอก
อืม
คนอื่นเจ้าเจ้าคือว่าลวกกันดอก
เอาไปลอง ไปด้วยตอนนี้ไปลองแล้ว